สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่างสรุปข่าวการเมืองวันนี้นะคะ วันนี้เรามีสองประเด็นใหญ่ที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆ มาเจาะลึกกันกับผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ
สวัสดีครับ
ประเด็นแรกเลยนะคะ คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่หลายคนเห็นข่าวแล้วอาจจะกังวล แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ว่าเบื้องลึกมันซับซ้อนกว่าเรื่องการทหารเยอะเลย
ใช่ครับ
ส่วนอีกเรื่องคือเกมการเมืองในประเทศ ที่ตอนนี้ทุกฝ่ายเหมือนกำลังจ้องตากันอยู่เลย รอว่าใครจะพลาดก่อน ซึ่งบทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ว่าปลายทางอาจจะไปจบที่เดียวกันหมดเลยค่ะ คือการยุบสภา เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละประเด็นเลยนะคะ
ครับผม ทั้งสองเรื่องนี้มีจุดร่วมที่น่าสนใจนะครับ คือมันไม่ใช่การสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่เป็นการใช้กลยุทธ์หลายชั้นมากๆ เพื่อกดดันฝ่ายตรงข้าม
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องชายแดนกันก่อนเลย ภาพที่เราเห็นตามสื่อคือการเผชิญหน้าของกำลังทหาร ซึ่งก็สร้างความกังวลให้คนไม่น้อยเลย แต่ในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันเนี่ยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่สงครามแบบที่เราคุ้นเคย แต่เรียกว่าสงครามหลายแนวรบ คำนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ดูเป็นศัพท์เทคนิคเหมือนกัน
มันคือภาพสะท้อนของความขัดแย้งในยุคใหม่เลยครับ ที่การสู้รบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบอีกต่อไป แต่มันขยายไปสู่มิติอื่นพร้อม ๆ กัน ทั้งแนวรบทางการทูต การสื่อสาร หรือแม้กระทั่งเรื่องที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยคือเอ่ออาชญากรรมไซเบอร์ ก็ถูกดึงเข้ามาเป็นเครื่องมือหนึ่งด้วยครับ
โอเค พอจะเห็นภาพค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดทีละแนวรบดีกว่า เริ่มจากแนวรบที่คนเห็นชัดที่สุดก่อนเลย คือ แนวรบทางการทหาร ในส่วนนี้ปฏิบัติการของฝั่งไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จุดที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำและสำคัญมากเลยนะครับ ก็คือปฏิบัติการทางทหารของไทยเนี่ยยึดหลักการสากลข้อหนึ่งอย่างเคร่งครัดมาก นั่นคือการกำหนดเป้าหมายการโจมตีไปที่เป้าหมายทางการทหารเท่านั้น แล้วก็พยายามสูงสุดที่จะหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือน
แกหลีกเลี่ยงเป้าหมายพลเรือนนี่ ปกติมันก็เป็นหลักสากลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทำไมในบทวิเคราะห์ถึงเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยล่ะคะ
สำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เพราะว่าเดิมพันสูงสุดในแนวรบนี้ ไม่ใช่การยึดพื้นที่ แต่คือความชอบธรรมในเวทีนานาชาติ
อ๋อ
นี่คือหัวใจเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราพลาดแม้แต่ครั้งเดียว มีกระสุนหลงไปโดนโรงเรียน หรือโรงพยาบาลฝั่งเขา ภาพถ่ายความเสียหายนั้นแค่ภาพเดียวที่หลุดออกไปเนี่ย จะเปลี่ยนสถานะของไทยจากผู้ปกป้องอธิปไตย
ให้กลายเป็นผู้รุกรานทันที
ใช่เลยครับ กลายเป็นผู้รุกรานในสายตาชาวโลกทันที ความสำเร็จทางทหารทั้งหมดที่เราทำมา อาจจะพังทลายลงได้ในพริบตาเดียวเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงไปยังแนวรบต่อไปทันทีเลยใช่ไหมคะ ก็คือแนวรบการทูต ปฏิบัติการทางทหารที่รัดกุมก็ย่อมส่งผลดีต่อการทูต แต่ว่ามีจุดที่น่ากังวลอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับท่าทีของท่านนายกที่ออกมาพูดทำนองว่าปิดประตูการเจรจา ตรงนี้น่ากังวลยังไงคะ
ครับ นั่นเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะคำพูดลักษณะนั้น แม้ว่าอาจจะพูดเพื่อให้คนในประเทศรู้สึกมั่นใจ แต่ในเวทีระหว่างประเทศมันอันตรายมากครับ คือฝ่ายตรงข้ามสามารถหยิบคำพูดนี้ไปขยายผลได้ทันทีว่า เห็นไหม ไทยไม่ต้องการสันติภาพ ซึ่งมันจะไปบ่อนทำลายความชอบธรรมที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เลย
แล้วบทวิเคราะห์เขาเสนอทางออกไว้ว่ายังไงคะ คือเราต้องอ่อนข้อเหรอคะ
ไม่เลยครับ เขาไม่ได้เสนอให้อ่อนข้อ แต่เสนอทางออกที่สุขุมแล้วก็แยบยลกว่า คือการปรับท่าทีการสื่อสารใหม่ โดยประกาศจุดยืนที่มั่นคงและชัดเจนว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย แต่เราจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มต้นเจรจาก่อน ตราบใดที่กัมพูชายังไม่ยุติการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์
อ๋อ คือเป็นการส่งสารสองด้านพร้อมกัน ด้านหนึ่งก็คือแสดงความแข็งกร้าวว่าเราพร้อมสู้นะ แต่อีกด้านก็เปิดประตูทิ้งไว้ว่าถ้าคุณหยุดเราก็พร้อมคุย
ใช่เลยครับ เป็นการโยนความรับผิดชอบกลับไปให้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แต่ท่าทีแบบนี้จะทรงพลังได้ ก็ต้องมาพร้อมกับแนวรุกด้านข่าวสารที่ทำงานเชิงรุกด้วย คือเราต้องเผยแพร่หลักฐานการยั่วยุก่อนของฝ่ายกัมพูชาให้ประชาคมโลกเห็นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าจุดยืนของเรามันสมเหตุสมผล ไม่ใช่ความดื้อรั้นครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้เจอประเด็นหนึ่งในบทวิเคราะห์ที่พลิกความคาดหมายไปเลยค่ะ เขาบอกว่ามีแนวรบที่ สาม ที่สำคัญมาก และอาจจะเป็นจุดชี้ขาดด้วยซ้ำนั่นคือสแกมเมอร์เหรอคะ คืออ่านแล้วยังงงๆว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไปเกี่ยวกับการทหารชายแดนได้ยังไง ดูเป็นคนละเรื่องกันเลย
ตอนแรกที่ผมอ่านเจอก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันครับ แต่เนี่ยแหละครับคือแก่นของสิ่งที่เรียกว่าสงครามไฮบริด บทวิเคราะห์ใช้คำที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าธุรกิจสีเทาโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ในกัมพูชา คือหัวใจและเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบอบฮุนเซน ดังนั้นการที่เราเข้าไปปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็เปรียบเสมือนการทุบหม้อข้าวฮุนเซนโดยตรงเลยครับ
โห ใช้คำว่า หัวใจของระบอบเลย ทำไมถึงรุนแรงขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะว่าธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้ สร้างรายได้มหาศาลอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งเงินส่วนนี้ไม่ได้เข้าระบบ แต่ถูกใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยงเพื่อค้ำจุนเครือข่ายผู้มีอิทธิพลและโครงสร้างอำนาจ ดังนั้นการที่เราเข้าไปจัดการปัญหานี้ มันจึงไม่ใช่แค่การปราบปรามอาชญากรรม แต่มันคือการสั่นคลอนเสถียรภาพภายในของระบอบอำนาจเขาโดยตรงเลยครับ
แล้วทำไมแนวรบนี้ถึงเป็นประโยชน์กับไทยเป็นพิเศษล่ะคะ
เพราะปัญหาสแกมเมอร์ไม่ได้กระทบแค่ประเทศไทยครับ มันเป็นปัญหาระดับโลก ทั้งจีน สหรัฐอเมริกา ยุโรป ล้วนเป็นผู้เสียหายเหมือนกันหมด การที่ไทยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจัง จะทำให้เราได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติได้ง่ายมาก
อ๋อ คือมันเปลี่ยนจากเรื่องของเราสองประเทศ ให้กลายเป็นเรื่องที่ทั้งโลกต้องเข้ามากดดันกัมพูชาแทน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าการไปทุบหม้อข้าวของคนที่มีอำนาจขนาดนั้น มันก็มีความเสี่ยงสูงมากเหมือนกันนะคะ บทวิเคราะห์ได้พูดถึงข้อโต้แย้งในมุมนี้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ มีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจว่า ยุทธศาสตร์นี้อาจเป็นการประเมินระบบฮุนเซนต่ำเกินไป การไปทุบแหล่งรายได้สำคัญของเขาอาจทำให้เขาโกรธจัด แล้วก็ตอบโต้กลับมารุนแรงในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นเครื่องมือที่ส่งพลัง แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังครับ
โอเคค่ะ พอเราเอาทั้ง สาม แนวรบนี้มาต่อกันเป็นภาพใหญ่ ทั้งการทหารที่รัดกุม การทูตที่แข็งกร้าวแต่เปิดช่อง แล้วก็การโจมตีเศรษฐกิจสีเทา ภาพสุดท้ายที่บทวิเคราะห์วาดออกมามันคืออะไรคะ
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์สรุปโดยใช้คำว่าโอบล้อมกัมพูชาในทุกแนวรบ
โอบล้อม
ครับ มันคล้ายๆกับกลยุทธ์ของงูอนาคอนดานะครับ ที่ไม่ได้พุ่งเข้าไปกัดเหยื่อตรงๆ แต่จะใช้ลำตัวค่อยๆ โอบรัดเหยื่อจากทุกทิศทาง
แล้วก็บีบให้แรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหยื่อหมดทางสู้ไปเอง โห เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ คือทำให้แรงกดดันมันมาจากทุกทางพร้อมกัน จนอีกฝ่ายขยับตัวไม่ได้แล้วค่อยดึงกลับมาที่โต๊ะเจรจา
ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือทุกแนวรบมันทำงานส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าทหารเราทำได้ดี การทูตก็จะมีน้ำหนัก พอนานาชาติเชื่อมั่น การจะชวนเขามาร่วมกดดันเรื่องสแกมเมอร์ก็จะง่ายขึ้น ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันครับ
พอพูดถึงเรื่องแรงกดดันแล้วการจ้องหน้ากันแบบนี้ มันก็น่าสนใจที่จะหันกลับมาดูแรงกดดันภายในประเทศนะคะ เพราะสถานการณ์ในสภาก็ไม่ต่างกันเลย ข้อมูลที่เราได้มาเปรียบเทียบว่าเหมือนโต๊ะโป๊กเกอร์เลยค่ะ
ใช่ครับ และชิปทั้งหมดที่กองอยู่กลางโต๊ะก็คือ การยุบสภา มันคือการเผชิญหน้าระหว่างสองเป้าหมายใหญ่ที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง คือการอยู่รอดของรัฐบาล กับการปฏิรูปประเทศผ่านรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นธงนำของพรรคฝ่ายค้าน
ในเกมโป๊กเกอร์นี้ ฝ่ายค้านมีไพ่อะไรร้ายแรงที่สุดในมือคะ
อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของฝ่ายค้านคือ รัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หรือการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครับ มาตรานี้อันตรายมาก เพราะถ้าหากถูกโหวตแพ้ ไม่ใช่แค่ตำแหน่งจะหลุด แต่ข้อกล่าวหาในสภา อาจสร้างสิ่งที่เรียกว่า แผลการเมืองติดตัวไปตลอด ซึ่งอาจจะจบชีวิตทางการเมืองของคนคนนั้นได้เลยครับ
ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วแบบนี้รัฐบาลเป็นเหมือนเป้านิ่งที่ต้องรอรับดาบอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีทางป้องกันตัวบ้าง
มีโล่ป้องกันอยู่ครับ นั่นคือมาตรา หนึ่งหกห้า
ค่ะ
ซึ่งให้อำนาจนายกในการชิงเปิดอภิปรายทั่วไปเสียเอง แต่เป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมติครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับการจัดเวทีทอล์กโชว์ ปล่อยให้สสได้ระบาย แต่สุดท้ายไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายใด ๆ
เหมือนการปล่อยลมลูกโป่งก่อนที่มันจะตึงจนแตก พอจัดเวทีแบบนี้ไปแล้ว การเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านหลังจากนั้น ก็จะดูเหมือนเป็นการเล่นเกมการเมืองมากเกินไป
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ รัฐบาลจะสามารถย้อนถามสังคมได้ว่า ก็เพิ่งเปิดเวทีให้พูดคุยกันไปแล้วทำไมยังต้องมายื่นญัตติไม่ไว้วางใจอีก มันลดความชอบธรรมของฝ่ายค้านลงไปได้มากเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองจำลองสถานการณ์กันดูดีกว่า บทวิเคราะห์ได้ฉายภาพไว้ สาม ฉากทัศน์ที่น่าสนใจมาก เริ่มที่ฉากทัศน์แรกเลยค่ะ ถ้าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจชิงลงมือก่อน จะเกิดอะไรขึ้นคะ
บทวิเคราะห์ฟันธงเลยครับว่า ถ้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง นายกรัฐมนตรีจะชิงยุบสภาทันทีแบบไม่ลังเล เพราะเป้าหมายของเพื่อไทยชัดเจน คือต้องการล้มรัฐบาลสำหรับนายกแล้ว การถูกซักฟอกในสภาโดยไม่มีอะไรมาต่อรอง ถือว่าเสี่ยงเกินไป สู้ยุบสภาไปวัดดวงในสนามเลือกตั้งดีกว่า
เข้าใจค่ะ ฉากทัศน์ที่สองล่ะคะ ถ้าเกมเดินไปตามกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ แต่สุดท้ายร่างรัฐธรรมนูญถูกวุฒิสภาคว่ำ
ฉากทัศนี้ความรับผิดชอบทั้งหมดจะพุ่งตรงมาที่รัฐบาลทันทีครับ แรงกดดันมหาศาลจากมวลชน อาจจะผลักให้พรรคประชาชนที่ผิดหวัง ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย เพื่อโหวตล้มรัฐบาล หรือนายกอาจจะทนแรงกดดันไม่ไหว และเลือกยุบสภาเสียเองครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอแบรกตรงนี้หน่อย คือฟังสามฉากทัศมา ฉากแรกเพื่อไทยบุก ก็ยุบสภา ฉากสองรัฐธรรมนูญล่ม ก็อาจจะยุบสภา แล้วฉากทัศน์ที่สามล่ะคะ ถ้าเกิดร่างรัฐธรรมนูญผ่านฉลุยเลยแบบนี้ รัฐบาลก็น่าจะอยู่ยาวๆใช่ไหมคะ
นี่คือจุดที่ซับซ้อนและย้อนแย้งที่สุดครับ บทวิเคราะห์ใช้สำนวนว่า เรือถึงฝั่งก็ถีบหัวเรือส่ง
อ๋อ
หมายความว่าเมื่อพรรคประชาชนได้รัฐธรรมนูญที่เขาต้องการแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องประคองรัฐบาลนี้ต่อไป เขาสามารถหันไปจับมือกับเพื่อไทยได้ทันที ดังนั้นเพื่อไม่ให้ถูกถีบหัวเรือส่ง รัฐบาลอาจจะเลือกกระโดดลงจากเรือก่อน คือตัดสินใจชิงยุบสภาในจังหวะที่ตัวเองยังได้เปรียบครับ
เหลือเชื่อเลยค่ะ คือไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหน เพื่อไทยจะบุก รัฐธรรมนูญจะล่ม หรือแม้กระทั่งจะผ่านฉลุย บทสรุปมันคือยุบสภาทุกทางเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือหัวใจของสถานการณ์การเมืองทั้งหมดในตอนนี้ ต้นตอของมันมาจากสภาวะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันอย่างรุนแรง รัฐบาลไม่ไว้ใจฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านก็ไม่ไว้ใจรัฐบาล และทั้งสองฝ่ายต่างก็ไว้ใจวุฒิสภาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนในหนังเลยนะคะ ที่ตัวละครสามคนชักปืนจ่อหน้ากัน แต่ไม่มีใครกล้ายิงก่อนเพราะกลัวจะโดนอีกคนยิงสวนกลับมาทันที
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ในทางรัฐศาสตร์ เรียกสภาวะแบบนี้ว่า Mexican standoff ทำให้ไม่มีใครกล้าขยับสุดตัว และทุกเส้นทางมันเลยนำไปสู่ทางตันที่คล้ายๆกัน คือการล้างกระดานแล้วเริ่มต้นใหม่
สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมาก ทั้งยุทธศาสตร์การรับมือที่ซับซ้อนบริเวณชายแดน และเกมการเมืองในประเทศที่ถูกผูกติดอยู่กับเส้นด้ายบางๆ ซึ่งทุกการตัดสินใจดูเหมือนจะนำไปสู่การยุบสภาได้ทุกเมื่อเลย
และข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็ได้ทิ้งคำถามที่ใหญ่และสำคัญมากไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางการวิเคราะห์เกมการเมือง กลยุทธ์ และการเอาตัวรอดของบรรดานักการเมืองเหล่านี้ ประชาชนอยู่ตรงไหนของสมการดี
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ท้ายที่สุดแล้ว เสียงของประชาชนจะเป็นเพียงแค่กระดานให้ผู้มีอำนาจได้เดินหมากของตัวเองกันไปมา หรือแท้จริงแล้ว เสียงของประชาชนคือผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่มีพลังมากพอที่จะล้มกระดานทั้งหมดนี้ได้ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เจาะลึกจริง ๆ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ถ้าการวิเคราะห์แบบนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ